ผักกาดซอย ผักสี ผักดอง ต้นใหญ่ๆ อวบๆ อ่ะ ไปคั้นส้ม นี่ ต้นอวบๆ งามๆ เลย โอ้โห พุ้นนะ เอ้ย เก็บไปเรื่อยๆ นี่ ต้นใหญ่มาก สวย ได้กินคั้นส้มแล้วจ้า
ล้างน้ำจักสามสี่น้ำซะก่อนจั่งเอาไปคั้นเด้อ เฮ็ดผักดอง
คั้นส้มผักจ้า ใส่เกลือลงไป คั้นน้ำมันทิ้ง ล้างหลายๆ น้ำเด้อ ขี้ดิน มาคั้น คั้นเลยจ้ะ คั้นลงไป คั้นแล้วก็เอาน้ำมันไปทิ้งเด้ ผักกาดซอย ผักกาดเสี้ยน คั้นเทน้ำเรียบร้อยแล้ว สองน้ำสามน้ำแล้วเลยจ้า แล้วแต่สะดวก เติมน้ำ ส้มผักกาดซอย ผักกาดหิน ผักกาดสด แล้วแต่สิเอิ้น อันนี้น้ำซาวข้าว น้ำคั้นข้าว มีน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ใส่เกลือลงไป อู้ ผงนัว ขาดบ่ได้ พอ นี่ก็เลย คั้นต่อ บ่ต้องคั้นหลาย เพราะมันเหยาแล้ว คั้นเรียบร้อย มันเหยาเรียบร้อยแล้วก็ แล้วแต่เฮามัก เฮาอยากให้น้ำมันท่วม เฮาก็ใส่อีก โอ้ย ข้าวหลุดลงไป บ่เป็นหยังดอก เฮากินเอง แต่แต่คนมัก ถ้าแล้วแล้วเฮาก็ชิม ชิมเบิ่งจางหรือเค็ม ผักดอง เรียบร้อย เอาใส่กระปุกไว้ นี่ คั้นง่ายๆ แบบบ้านๆ ค่ะ คนไทยในสวีเดน อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ด แซ่บนัว โอ้ย หมากพริกแห้ง พริกสดกัดค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะ เรียบร้อย นี่จ้า ผักเสี้ยน แล้วค่อยมาชิม ส้มผักกาด ส้มผักกาด อยากกินต้องเฮ็ดเองค่ะ คนไทยในสวีเดน อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกิน ปลูกกินเอง